เอายากขนาด
นี่ กระดาษ มันคือที่ต่อฟัน
สองหั่งเลยแบบนี้นะ นี่แกะแล้วนะ ป้าตัวทานนี่ก็เดี๋ยวค่อยสิเท่าลองเบิ่งบัดนี้น้องจะดี ป้าง่ายเลยนะ หอมขนาดพี่น้องเลย เอาทักทายสบายดีแล้วก็ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่กำลังติดตามหรือว่าฮับส้มยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเพชร แสนสนะคือเก่านะ มื้อนี้ก็
รถค่ะ
ว่าจะเอาข้าวต้มขนมมื้อ ส่งเขา
รถค่ะเลย
พอดีว่ามื้ออื่นเป็น มื้อเสิร์ฟบาท
รถค่ะ
น้องยันดีเยอะมื้อนำ แต่บังเอิญมาฮอดทางนี้รถข้านะ ทางตรงนี้ก็ป้าโต พิลึกนะ ที่จริงนี่มันแห้งไปเทื่อนึงแล้วล่ะแต่กะฝนตกมื้อเช้านี่ นี่เลยน้องยันดีบัดนี้ คอยเอามีเฮอเมอร์กะเยอะเมอร์นำพอดีว่าเมอร์ก็เยอะเอาต่อเลยนะเอาเครื่องมันจูนเอาต่อเลยทางง่ายเพิ่นว่านะ อยู่บ้านพุ่นนะ ตอนมาก็มืดแล้ว น้องจะดีเฮออยู่ก็มีอยู่เฮออยู่นำแม่กะสบายดีก่อน
สบายดีปะลุง
เป็นเนื้อเลยทาง
เป็นโพดเนี้ยโพด
หญ้าโพด เชื่อจะว่ามีหญ้า <laughs> ลงชุกเจ้าบัดนี้
ผ่านเขาแห้งชุก
ลงชุกนะแม่
ไปแล้
<laughs>
ว ขึ้นพออูได้ โอ้ลายเจ้าเมาแล้วนะมัน
โอ้น้ำเสมาเนาะจะดีเนาะ
โอ้ย
ยานบ่ ฮะ
มียาน
มียาน
ผู้อื่นนี่สิดินน้ำได้
มื้ออื่นจะลิ้นน้ำอีก
หาไปที่เราเราเลย
เพื่อหล่นน่ะหน่อย มาฮอดบ้านแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยมาฮอดบ้านแล้วกะเพื่อน้องจันดีเพิ่นท่าอยู่เฮิรนนะท่าอยู่เฮิรนคอยอ้อมมาเอาต่อ กำลัง ก่อไฟนะว่าจะจูดเอาต่อแต่หาแป๋วมันมีเห็นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาเบิ่งอีกเทื่อนึงก่อนว่าสิเอาได้หรือไม่ได้นะ เอาได้ละหั่งนึงนะนั่น เต็มถุงเลยหั่งใหญ่นะหั่งนี้นะ แต่ต่อยังมีอีกหั่งนึง แต่ไม่รู้จักว่า ยางเขาสิพอจูดบ่นะ คอยเอายางรถเก้ามาจูดนะ อยู่คือเดียวนี้นะห้างที่สองก็ได้ ไปเบิ่งห้างที่สองก่อน
มีดก็อันนี้เริ่มไม่มีตัดโลก
ต่อกับสองห้างเอาได้หมดนะ มาอยู่ตัวนี้ มีมะปะเลอบางทาน ต่อกระดาบเอาหยะขนาด
นี่ ดาบ คือที่ต่อฟันตัวฟัน
สองหั่งเลยแบบนี้นะ หลายกว่ามือก่อน
นอนเยกแม่นะ ทานตัวเลือดจะชูนี่คือมาอันนี้
อันนี้ก็
ตัวกระดาบ
ต่อหั่งเนาะ
อันก็ไม่กี่ทอนนะ ไม่ใช่ที่มาจูดเลยเต่าไปเนี่ยเนาะกับลูกไปกับกันหา
หลายอยู่ได้อยู่ถงพริกมันคูนะ ต่อก็ค่อยเอาซ้ำนี้นะน่าจะพอกินแล้วเพราะว่ามื้อก่อนนั่นก็กินแล้วนะ อันนี้ปลาเฮอเขาอยู่เฮือนนี่แหละนี่ ก็มีมากก็เลยพี่น้อง อ้อมๆข้างซุมนี้ก็นะนี่ พอได้อยู่ดอกอยู่ถงนี่หลายแดดจังหน่อยนะ หาถุงเสื้อก่อนน้องจะดีกับผู้ ครับโยแอวทาอยู่อยังมือแห้งแล้วป่ะ
ยังไม่เห็น
ฮะ ยังมือแห้งละ
นอนพี่กะ
นั่นแหละพอเอาคำมีมากก็ย่าเยอะมาก ไปนี่ก็ทางยะมุงทางยะก็ลงยางอีเด้อ น้องจะดี
ได้ค่ะ
<laughs> ยางบ่ บอกกล้ายาง ว้าวเพื่อจันดี
ไป
อย่าเมื่อปะละ โอ้ย ไปเมื่อกับเมื่อสัตว์
บุญบุญไป
เอาต่อสองห้างเมื่อกี้นี่กะ
เปิดตารถเลย
ห้างที่สองกะขึ้นเอาหญ้าขนาดนอนจันดีเนาะ
ตารถเจ้า
มืนอะไร
อันนี้ เออเปิดเป็นอยู่ค่ะ
จะได้เดินทาง
เปลี่ยนกัน
กลับก่อนแบบนี้เดี๋ยวมาพบเดี๋ยวอีกเทื่อนึงตอนฮอดเทิดเลยพี่น้องไง น้องจะดีกะค้ำแล้วมีเฮอมาก็มานํ เนี่ยเลิกบัดนี้
อยากแป๊บเดียว
เบาอยู่มาเอาต่อเฮออีโพเอาต่อสองห้างมาเนี่ยพี่น้องเป็นไงเลิกบัดนี้ มาฮอดเทิดแล้วรู้สึกแบบเลิกบัดนี้ ฮะ เอาต่อนี่ ผู้แม่เพิ่นกะยืนท่าอยู่ ท่าลูกสาว ต่อนะกะผู้ดีว่าพอเพิ่นเยอะเอาแล้วเพิ่นเยอะ อ้อเยอะมกลงวัดแด่มื้ออื่นเนี่ยนะ เพราะว่ามื้ออื่นเป็นมื้อวันศีลใหญ่พี่น้องเอ้ย แต่กะคลิปนี้ก็น่าจะมีท่านลงมื้อวันศีลเนาะน่าจะเลยไปหน่อยนึงพี่น้องเอ้ยหนาวอยู่อาบน้ำนะ มีหนาว โมนบ่มื้อวันบึงนะ
หมุน
โมน มาค้ำก็โมนบ่ ทางขี้ตมปานนี้ก็เอ็ดเพิ่นเลยนะ
โดย
ขี้ดื้อจะดีขี้ดื้อ บีบเข้าปากจ้ะ
จ้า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 
ต่อนี่ก็เอามากกะ ไม่ได้เฮ็ดกินดอกมื้อนี้กับพี่น้องเอ้ย ดึกแล้วนะ เดี๋ยวเปลี่ยนเมนูก่อนมื้อนี้นะ ต่อเก็บไว้ก่อนนี่ ปิ้งซีนนะ ปิ้งซีนแม่จันดีเพิ่นเอ้า ตกซับตอนหนึ่ง แม่จันดีเพิ่นกำลังปิ้งอยู่นะ อันนี้เป็นซีนควายพี่น้องไงแม่จันดีเพิ่นเอาพูดนึงมื้อเช้านี้นะกินขนมอีกแล้ววันนี้
โดย
ขนมก็ เฮ็ดกินแด้แล้วก็เฮ็ดลงวัดแด้พี่น้องไง อันเฮ็ดลงวัดก็แม่จันดีเพิ่น เอาไว้ตั้งหะแล้วละอันนี้เป็นตัวที่กินนะ ขนมมก
ขนมมด
แซ่บอยู่บ่น้องจันดี
ขนมเม็ก
ฮะ
ขนมเม็กไมโครโอน
ขนมมกลูก
ขนมเม็ก
ตัวนี้ ใจมะพร้าวแม่จะดีหักกระนุ่งซุกอันนี้นะ
เสื้อผ้า
นี่แหละ
ทั้งคู่
มะพร้าวข้าวสังคู ตอนนี้กะ เดี๋ยวคอยสีเสื้อตู้ไว้นะ
โอ้
เสื้อตู้เย็นไว้ก่อนเดี๋ยว มื้ออื่นจังแกะนะ เพราะว่ามื้อนี้กะมีของอยู่ของกินแล้วพี่น้องไง พอไปเอาต่อมื้อนี้นี่ จูดแล้วแล้วผัดปีนขึ้นไปเอามีได้ปีนขึ้นตลูดลงคือเก้า เนื่องจากอัน กมะเกาะนั้นมันมีน้ำออกนะมีน้ำออกคล้ายๆน้ำไม่ย่างนะมันมื้นแบบนี้นะ ไหลเล็ดๆลงคือเก้า จนขึ้นรอบสองจังได้ แต่การมีสูงก็เลยประมาณ10 เมตรนี่แหละพี่น้องเอ้ย จากพื้นดินขึ้นไปก็ได้
สูงก็เลยขึ้นแม่
คือมีแม่ สองแม่
แล้วเราก็ยังมัด
มาอยู่เลย เดี๋ยวมื้อหน้าพอละ มื้อนี้นี่มีของกินเลย
กินแน่ทำบุญแน่
เฮ็ดบุญได้บ่แม่จันดี ปิ้งลงวัดได้บ่นะ
แม่น ใส่บาตร
ปิ้งเสือบาทมื้อเช้าพี่น้องเอ้ย ปีละ2เทื่อลงวัดน้ำหมู่กับพี่น้องเอ้ย <laughs> มีห่อข้าวมารับดินแล้วก็ห่อข้าวซาก คือลงคุปีนะ แต่ละปีจะลง พร้อมเพลงเดียวพาเดียวลง มื้ออื่นนี่น่าจะ คอยน่าจะไม่ได้ลงอยู่บ้านนี่ดอกเดี๋ยวค่อยมื้อ ลงอยู่บ้านเกิดพุ่นละ บ้านพอนะ คืออยู่ว่าอุ้มขันจะลงวัดนะ แม้แต่ลงหยาดขนมน้ำยาคู่นะ <laughs> น้องยินดี
ลองก็ได้
ฮะ
นี่ได้กู
บอกแม่นถ้าได้ลงฮอดวัดช้ำยางตามทางกินขนมหมดก่อนนะ
เสื้อบาทเป็นบ่เสื้อแบบเลยเสื้อบาท
สวัสดี
ในนั้นเสียบาทนะ
เอาเขาเด้อ
เอาโอเคพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยววันนี้กะ สิได้หาอาบน้ำก่อนนะหน้าตากับป้ามุมมองกันนะเดี๋ยวไปพบเดี๋ยวอีกเทื่อนึงตอนที่ แจ้งพวกพี่น้องไอ้มื้อเช้าพอเดี๋ยวไม่สบายดีตอนเช้าอีกเทื่อนึงพ่อแม่พี่น้องตื่นมาตอนเช้าๆนี่กะหาเตรียมเครื่องเตรียมของ สิได้หาลงเสื้อบาทก่อนมื้อนี้นะพี่น้องเอ้ย จะได้เกิบงาม เตรียมเครื่องลงเสื้อบาท ไปเดี๋ยววันนี้ไปหาเฮ็ด บุญน้ำเดียวพี่น้องเอ้ย <laughs> เฮิงๆเธอหนึ่ง
โอ้ยยากอยู่
ที่แรกว่าจะมือปอนอยู่บ้านพี่น้องเอ้ยปอนบาทก็ได้แต่กะ ทางมันยะฝนตกเมื่อคืนนี้นะ ฝนตกซ้ำไปอีกทางมือแห้งก็เลย ลงอยู่นี่แหละ ลงวัดเหมือนอีกะคนหลายเลย โอ้ หยางเงยยายเงยยาย เหมือนหมู่บ้านนั่นแหละลงนะ ทางเฮาหอมเนาะ ทางเฮาสำห้อง คนหลายอยู่เนาะ ได้อยู่ปลาซิวลงวัดนะ
ได้เลยนี่ ได้ปกขอกังกูนะ
ปลาโคกังก็ได้เนาะ อย่าว่าได้แต่ปลาซิว
ในผ่านไปซิวนี่เนาะ
<laughs> แล้วโบสถ์มาใหม่ๆป่ะอันนี้นะ
โบสถ์ใหม่ๆแล้วนี่
โอ้เป็นตะบะเกาะฟ้าเลยเนาะ
ลอกแกปะ
โอ้ย โอ้ยนี่ว่ายอดอยู่
บ่โบสถ์หาผู้เฒ่าอยู่บ้านหมู่เมืองคุณ
เออ
เออฮะเราบอกเคยแล้วว่าเคยขึ้นวันนี้ดู น้ำบ่เดียวดู
อ่ะคอยกับปอนบาทแล้วแล้วล่ะ บัดนี้ก็กลับมาฮอดเทิดแล้วพี่น้องเอ้ยกลับมาฮอดเทิดก็หาดังฟืนดังไฟ เฮ็ดของอยู่ของกินก็บัดนี้ น้องจะดีเยอะข้าวบ่ลูก ฮะ เยอะบ่ข้าวนะ กินน้ำอยู่ กินขนมเพิ่นกัน น้องจะดีคิดดื้อ กินข้าวกับพ่อแม่จะดีซีนบ่หรือนางต่อ กินนางต่อเนาะนางต่อเมื่อคืนนี้ไม่ได้แกะนะมันดึกเลย ก็เลยเสื้อตู้ไว้พี่น้องนะเสื้อตู้เย็นต่อเย็นได้แบบนี้นะ
ตอบได้เย็น
แกะน้องจะดี ทางนี้ปันทุนแล้วทางนี้
นี่กุ้ง
กุ้งบ่
กุ้งทะเล
เย็นขนาดน้องจะดีเนาะแกะไปกันแกะต่อไปเลย เอาผู้ละอันมา ปานเดียวแกะเอา แกะเสื้อถ้วยเอาบ่
เต็งหลาย เออแกะซะเลย
ถ้วยเอาเนาะ นี่เอาเต็มถ้วยเด้อ
เอ้ย
แกะอันนี้ออกเลย
นี่คนแกะก็ได้ นี่
แกะหันบ่
นี่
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 เย็นเนาะ
นี่
เดี๋ยวสิลองแกะและเท่าเบิ่งนะว่ามันสิออกง่ายกว่า ตอนที่เอามาใหม่ๆบ่ เพราะว่ามัน เย็นเรียบร้อยหมดแล้วนะ
แกะกุ้งมาเลย
นะพี่น้อง นี่แกะแล้วนะ เท่าเป็นบ่เท่าเช่นนี้นี่ ออกบ่ฮันโอ้ออกเนาะ ออกหมดบ่ฮัน ฮะ โอ้ยังน้อยเดียว ออกง่ายเนาะ ง่ายกว่าแม้มันยังแบบเป็นๆ เอ็ดนั่นเลยกินน้องจะดี ฮะ
เอ็ดอันเก่าแซ่บ
เอ็นเก้านะแซ่บ หล่นเอาคือเก้า
เอาไข่มาเสย
เอาใครไม่เชื่ออีมันจะดี เฮ้ยมันหลายบ่
เพราะมันนุ่มเขาจะกินแบบนั้น
เสือไข่ไก่ไข่เป็ดอีก
บ่
พี่น้อง หลายเติบได้น้องจะดีเท่าเมื่อกี้นะ อันนี้ก็ต่อป้าตัวทานนี่ก็เดี๋ยวก็สิเท่าลองเบิ่งบัดนี้น้องจะดี ป้าง่ายเลยนะคูพึบๆลง นะ จนจะหมดนะ เดี๋ยวสิเป็นเมนูพี่น้องเลย มันหลายอยู่นะ แกะทันแล้วเดี๋ยวเอ็ดเมนูมกเอานะ ห่อหมกโขกเอาไปฝากป้าบนน้องจะดี ฮะ นี่คอยทำเบิ่งเด้อนี่พี่น้อง เต็มๆอยู่นะ ออกข้างอะไรน้องจะดี เนี่ย จนจะหมดนะ อย่างน้อยนึง
อย่าบีบเอานิ้วนะ
น้องจะดีฮู้จักบ่ต่อพี่เลออันนี้นะ
ต่อเบา
ต่อเพราะว่า
ต่อเบา
ต่อเบาต่อเบาก็มีบ่ มันลายคือพี่เลอนี่
ไล่
คือลายคือพี่เลอ
คือมา
มาลายบ่ อันนี้ต่อโหสือลูก ต่อโหสือ
มัน ไปเถอะเลย
สิเลย น่าจะเถาะนะ
อ้าววันเอ้
เอ็ดพี่เดยวนี้จันดี
ปิ้ง
ฮะ
ปิ้งต่อ
ปิ้งต่อเป็นกินบ่
เลย กิน
ปิ้งต่อสามอันนี้
เลย
อิ่มบ่สามคนเท่านะ
อิ่ม
โก้ย เอ็ดดิดแล้วบัดนี้ แล้วล่ะพี่น้องเอ้ยถ้วยใบนี้ใหญ่เติบได้
พออยากกินนึ่งดุ
นี่
ปิ้ง
เดี๋ยวสิเฮ็ดเมนูหมกกินนะ หาเครื่องปรุงก็บัดนี้นะ
ตัวที่เขากินได้
โหซิเคอร์อันนี้นะ
ได้เลย
โหซิเคอร์พักอีตู้ ที่เฮาจะเสิร์ฟนะ แล้วก็ข้าวเบอร์ คล้ายๆอ้ออะไรแต่มกเอาอันนี้นะ เดี๋ยวก่อนอื่นก็สิมาตำข้าวเบอร์ก่อนพี่น้องตำข้าวเบอร์เซอร์หมกนางต่อนะ นางต่อก็เอาเซอร์นี่มันจะขล่นง่ายนะ หลายเติบอยู่ได้รอบนี้ก็ได้สองท่านอันนี้นะ เดี๋ยว นี่พักที่เซอร์ก็มีพักอีตู้แล้วก็ โฮซิเคอร์นะ นี่เซอร์เลย
เก็บไว้
เลยล่ะ มาอันนั้น
ยันเยอะอีได้เลย
ดีก็เบิ่งแม่ ขึ้นมาพี่ บ้าเนี่ยข้อนี่แห้งลาย เออก็โอ้หืนโอ้โหผา เห็นเป็นหมื่นกันได้ขึ้นเนาะอันนี้มันแสนปลาย
เอออีกพี่น้องเอ้ย มันจังโน่ หล่นให้มันเฮาเดียวแล้วก็สิได้เอาไปมกนะ
ได้ขึ้นมาได้ เอาไปเรื่องไม่ได้
เจอ
เพิ่นเสื้อเมิดบ่พักนี่แม่จะดี
ขาวนี่แซ่บกว่า
เดี๋ยววันนี้ก็เสื้อน้ำหม้อนึงก่อน ขางหม้อนึงไว้ก่อนปรุงทันแล้วนะ พอละอย่ามันนานสุกนะ
เป็นยังน้อยยังนุ่มอยู่ยัง
หอมขนาดพี่น้องเลย
จะว่าจะพอหอมแต่ชื่อว่าจะ พักสะแงะมันได้
นั่นแหละคอยลาวเสื้อขึ้นผักสะแงะตรวจ อันนี้ผักหอมพี่น้องเลย มาแล้วละ เดี๋ยววันนี้ก็สิได้ห่อก่อนนะผู้เชี่ยวชาญเพิ่นห่อนะ ค่อยห่อมีเปลี่ยนพี่น้องเลย แต่ค่อยปรุงนะ แซ่บแน่นอนแม่จันดี
แซ่บปะ
แซ่บแซ่บ หมกนางต่อมันก็สุดเท่านั้นแล้ว
ผักหอมผักสะแงะอีตู้หรือจิเกอร์เนาะ
ครบสุดผักก็ได้ มื้อก่อนนั้น
ที่เหลือเนี่ยพอจะดี
แม่มัน
แม้มันว่านี่
แม่อ่อน
เข้าเบอร์ค่ะ
เข้าเบอร์ รถไม่แตะ
จะไปเสิร์ฟน้ำบ่
ให้เชื่อน้ำนะ
เอาคือเสื้อน้ำเป็นมา
ชุดแห้ง <laughs> หมกแห้งมันจะดี น้ำนางต่อมีอยู่ก็มันนี่นะ
สองแตะบ่
ฮะ ตองซอด
อืม
ตองซอดมันจะดีหรือมันหล่น
หล่นบ่ หล่นเลยต้องซอดนะ มันได้
แม่นตองซอด ตองกับตองเก่าทั้งหมด
สองห่อเลยห่อขนม ไม่ได้งามนะแต่จะดี
ย่ามันนะห่อได้ก็ย่าเลย มีงามเลย
ของข้าเมย์พอจะดี นักแล้ว
เอา ยกไม้พลอย ไม้มันเป็นไม้ดอกแล้วนะ ไปสี่มกเนาะแม่จันดี
แม่น
สี่ห่อพี่น้องเอ้ยหมกนางต่อ เมนูหนึ่งพี่น้องเอ้ย ฝาเฮือนนี่สงสัยตีนน้องจะดีก็ไปจักอันนี้นะดำมาละแม่นบ่ฮะ
โม
ฮะ บ่แม่น แม่นแหละเคยว่าเอาซิ
แอน
กินหมดแล้วบ่หมกต่อจ้ะนะลูก ฮะ
ยัง
ยัง เจ้าปิ้งนางต่อกินอะไรยังคันหมด
ยัง
อยู่ซิเด้อค่อยคือมีเห็น
ยังปิ้ง
ยังคันปิ้ง
โดย
เออ มีร้องเพลงให้ฟังได้บ่
บ่เมย
เมื่อยเยอะเข้าบ่
เมย โดย
เยอะเข้าบ่ตอนเช้านะ
โดย
ไปบ่บุญทรงเฮอมื้อนี้นะ
ไป
ไป
เอ้ยกับไป
เอ้ยก็ไปขี่เพื่อไปนะทางยะก็ด
เอา
ทางบักยะยะขี่เพื่อไป
ขี่กองช่วยเลย
ขี่กอง กองขี่ได้ก็กองก่อนนะ
กองที่ใหญ่อื่นเลย
น่าจะมีนานเกินรอพี่น้องไง ถูถูถูให้สะอาดเด้อ
สะอาดแล้วเมื่อวานนี้เจ๊มันมือ เปิ้น
สุกแล้วล่ะพี่น้องไง กุ้ยฮ้อน เอ้าติดอีกบัดนี้
ปิ้งต่อคนกันเลย
ปิ้งต่อละ
ปิ้งต่อ
เท้าคือ ใจเย็นขึ้นมาดิ ปิ้งต่อ ปิ้งต่อก็ปิ้งบ่
ปิ้งไอต่อ
ต่อสามนางนี่จะปิ้งนะ
ปิ้งไอต่อ
เนาะ
เออชุบอะไรเนี่ย
สุกแล้วสุกค่อยอุ่นข้าวต้มนะ
ชุบแล้ว โอ้ยร้อนร้อนมือร้อนมืออะไรอีก เบิ่งเด้อคอยสิกินเธอเบิ่งตอนนี้ อะไร นี่เบิ่งพอกิน แฮะ กินน้ำเดียวเด้อ
แก๊บตัวนั้นบ่ แก๊บดู สุกบ่ ฮ้อนนะ คือเกะฮอหน่อย ดิ
แกะเอาเองก็
โอ้โหน้ำมันเท
ทำมันเฮจะกินไหม กินอีกก่อนเคย
นี่หน้าตาก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย
น่าจะ น่าจะคือด้วยคนจ้ะ ที่พ่อลูกไปเมื่อเช้านี้
ของกินมื้อนี้กะหมกนางต่อพี่น้องเอ้ย มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อกินข้าวเช้าน้ำเดียว ส่วนปลาลุงกินข้าวได้น้องจะดี
มาลืมมากินข้าวเยอะ
แซ่บอยู่บ่
เช้าเยอะ
แซ่บหรือมีแซ่บ
ชอบ
มีแซ่บ
ชอบ
มีแซ่บอะไรนี่
ค่อยชอบ
ของเจ้าน่ะแซ่บ
เฮ้ย
ว่าดอว่ามีแซ่บ เบิ่งคอยซิมเบิ่งเป็นเลิกว่ามีแซ่บ สีมือพอแล้วว่ามีแซ่บตัวได้น้องจะดี
เนี่ย
แซ่บอยู่
พ่อกันว่าฝีมือเพราะว่าเจ้าสี เจ้าแต่สีมือ
ไม่ได้
มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ไม่ได้
แบบ
จกจกแกกระโดด
หอมหอม
หอมเนาะหมก
ไปโลกกระโดด ก็ตกเลย
ยุบไปด้วยน้องยินดี มีจ้ำก็ยานันต่อ
มาน้ำเย็นนะ
หมกนางต่อพี่น้องเอ้ย
ค่อยแข็งนะ
เห็นแต่
เอาน้ำเย็นนะ
กินข้าวกับน้ำบ่เจ้านะ
แขน
แคน
โดย
แซ่บและอันนั้นจังหวะแคน แซ่บน้องๆจะดีเนาะ หมดเลย แกะไหม
ไปตั้งไงวะ ไงอะ
แกะตัวน้อยแหละ
เสื้อ
ตัวนี้หน่อย
เห็นก็สีมือพ่อพี่แซ่
ห่อหนึ่งมีพ่อกิน ต้องมีห่อสอง แกะเสื้อนี่
เก็บเพื่อจะเกะ
ต่อ
มันมีน้ำ
สมาร์ทออนตอนอยู่
มันคือมีน้ำ เห็นละลายก็ไปละ
ครับครับ
แซ่บ
มีแซ่บหาหมดสองห่อละ <laughs> เอาโอเคพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็ เดี๋ยววันนี้กาสิได้หาพักผ่อนก่อนสำหรับคลิปนี้กาสิได้ขอท้ายให้พี่ให้น้องเบิ่งซ้ำนี้ก่อนขอบมกขอบเจยหลายสำหรับการติดตามหรือว่ารับส้มเป็นกำลังใจมาโดยตลอดเอาไว้คลิปหน้าวิดีโอหน้าพบพอเดี๋ยวใหม่อีกเทื่อนึงกะอยู่ดีมีแห้งเมื่อทุกๆท่านเลยเด้อ